สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเต็มๆของบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Giant Dragon 26 ที่เปิดตัวในประเทศไทยรุ่นนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเพราะการออกแบบที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มกันที่ภายในกันก่อนเลย ภายในของ Giant Dragon 26 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เป็นหลัก ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้ขับขี่ไม่รู้สึกเหนื่อยแม้ทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด ทำให้สามารถมอนิเตอร์สถานะเครื่องยนต์และการทำงานของระบบไฮดรอลิกได้ง่าย หน้าจอสัมผัสให้การตอบสนองที่รวดเร็ว และปุ่มควบคุมทุกปุ่มถูกจัดวางอย่างเหมาะสม สามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องเก็บของจำนวนมาก เพื่อให้การทำงานในทุกสภาพอากาศเป็นไปอย่างราบรื่น สำหรับภายนอก Giant Dragon 26 มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแรงทนทาน ตัวถังทำจากเหล็กคุณภาพสูงสามารถทนต่อแรงกระแทกและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของไซต์งานได้อย่างดี ใบมีดดันดินถูกออกแบบให้มีความทนทานและปรับระดับได้หลากหลาย เหมาะกับงานก่อสร้างทุกประเภทตัวเครื่องมีสีสันสวยงามพร้อมโลโก้ Giant Dragon 26 ที่ชัดเจนเสริมความโดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ในด้านสมรรถนะ Giant Dragon 26 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงทำงานร่วมกับระบบไฮดรอลิกที่ทันสมัย ให้แรงดันและแรงลากที่สูงมากสามารถเคลื่อนดินและวัสดุหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมการเคลื่อนที่ทำได้ง่ายและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้สามารถทำงานบนพื้นที่ขรุขระหรือดินเหนียวได้โดยไม่ติดขัด ความเร็วในการทำงานและความแม่นยำถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของบูลโดเซอร์รุ่นเดียวกัน สำหรับราคา Giant Dragon 26 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 9,500,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพและสมรรถนะที่ได้รับ อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายและการรับประกันจากผู้ผลิต ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจในการลงทุนในเครื่องจักรขนาดใหญ่รุ่นนี้ สรุปแล้ว 2026 Giant Dragon 26 เป็นบูลโดเซอร์ที่ครบครันทั้งด้านความสะดวกสบายภายใน ความแข็งแรงทนทานภายนอกสมรรถนะสูงและมีบริการหลังการขายที่ดีเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องจักรสำหรับงานก่อสร้างหนักที่มีประสิทธิภาพสูง หากคุณสนใจบูลโดเซอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและความสะดวกสบายในการใช้งาน Giant Dragon 26 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรและรถรุ่นใหม่ๆเราจะพาไปอัปเดตทุกเทรนด์และรายละเอียดที่คุณต้องรู้ในโลกของรถและเครื่องจักรหนัก เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเต็มๆของบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Giant Dragon 26 ที่เปิดตัวในประเทศไทยรุ่นนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเพราะการออกแบบที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มกันที่ภายในกันก่อนเลย ภายในของ Giant Dragon 26 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เป็นหลัก ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบรองรับแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้ขับขี่ไม่รู้สึกเหนื่อยแม้ทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด ทำให้สามารถมอนิเตอร์สถานะเครื่องยนต์และการทำงานของระบบไฮดรอลิกได้ง่าย หน้าจอสัมผัสให้การตอบสนองที่รวดเร็ว และปุ่มควบคุมทุกปุ่มถูกจัดวางอย่างเหมาะสม สามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องเก็บของจำนวนมาก เพื่อให้การทำงานในทุกสภาพอากาศเป็นไปอย่างราบรื่น สำหรับภายนอก Giant Dragon 26 มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแรงทนทาน ตัวถังทำจากเหล็กคุณภาพสูงสามารถทนต่อแรงกระแทกและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของไซต์งานได้อย่างดี ใบมีดดันดินถูกออกแบบให้มีความทนทานและปรับระดับได้หลากหลาย เหมาะกับงานก่อสร้างทุกประเภทตัวเครื่องมีสีสันสวยงามพร้อมโลโก้ Giant Dragon 26 ที่ชัดเจนเสริมความโดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ในด้านสมรรถนะ Giant Dragon 26 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูง ทำงานร่วมกับระบบไฮดรอลิกที่ทันสมัย ให้แรงดันและแรงลากที่สูงมากสามารถเคลื่อนดินและวัสดุหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมการเคลื่อนที่ทำได้ง่ายและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้สามารถทำงานบนพื้นที่ขรุขระหรือดินเหนียวได้โดยไม่ติดขัด ความเร็วในการทำงานและความแม่นยำถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของบูลโดเซอร์รุ่นเดียวกัน สำหรับราคา Giant Dragon 26 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 9,500,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับคุณภาพและสมรรถนะที่ได้รับ อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายและการรับประกันจากผู้ผลิต ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจในการลงทุนในเครื่องจักรขนาดใหญ่รุ่นนี้ สรุปแล้ว 2026 Giant Dragon 26 เป็นบูลโดเซอร์ที่ครบครันทั้งด้านความสะดวกสบายภายใน ความแข็งแรงทนทานภายนอกสมรรถนะสูงและมีบริการหลังการขายที่ดีเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องจักรสำหรับงานก่อสร้างหนักที่มีประสิทธิภาพสูง หากคุณสนใจบูลโดเซอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและความสะดวกสบายในการใช้งาน Giant Dragon 26 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรและรถรุ่นใหม่ๆเราจะพาไปอัปเดตทุกเทรนด์และรายละเอียดที่คุณต้องรู้ในโลกของรถและเครื่องจักรหนัก เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเต็มๆของบูลโดเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Giant Dragon 26 ที่เปิดตัวในประเทศไทยรุ่นนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเพราะการออกแบบที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มกันที่ภายในกันก่อนเลย ภายในของ Giant Dragon 26 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เป็นหลัก ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้ขับขี่ไม่รู้สึกเหนื่อยแม้ทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด ทำให้สามารถมอนิเตอร์สถานะเครื่องยนต์และการทำงานของระบบไฮดรอลิกได้ง่าย หน้าจอสัมผัสให้การตอบสนองที่รวดเร็ว และปุ่มควบคุมทุกปุ่มถูกจัดวางอย่างเหมาะสม สามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องเก็บของจำนวนมาก เพื่อให้การทำงานในทุกสภาพอากาศเป็นไปอย่างราบรื่น สำหรับภายนอก Giant Dragon 26 มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแรงทนทาน ตัวถังทำจากเหล็กคุณภาพสูงสามารถทนต่อแรงกระแทกและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของไซต์งานได้อย่างดี ใบมีดดันดินถูกออกแบบให้มีความทนทานและปรับระดับได้หลากหลาย เหมาะกับงานก่อสร้างทุกประเภทตัวเครื่องมีสีสันสวยงามพร้อมโลโก้ Giant Dragon 26 ที่ชัดเจนเสริมความโดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ในด้านสมรรถนะ Giant Dragon 26 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูง ทำงานร่วมกับระบบไฮดรอลิกที่ทันสมัย ให้แรงดันและแรงลากที่สูงมากสามารถเคลื่อนดินและวัสดุหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมการเคลื่อนที่ทำได้ง่ายและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้สามารถทำงานบนพื้นที่ขรุขระหรือดินเหนียวได้โดยไม่ติดขัด ความเร็วในการทำงานและความแม่นยำถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของบูลโดเซอร์รุ่นเดียวกัน สำหรับราคา Giant